สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับที่ติดตามครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ ท่านใดที่เดินทางท่องเที่ยวนะครับขับรถขับราก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเดินทางเที่ยวสนุกสนานพักผ่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมป้องกันนะครับผมใส่แมสนะครับเที่ยวที่ไหนก็จะได้กลับมาปลอดภัยนะครับ โอเคครับมากันเลยครับผม วันนี้ครับจะดูแปลกตาไปสักนิดนึงนะครับ ทำไมถึงต้องถ่ายกันหลายๆคันแบบนี้ฮะ มันมีเหตุผลก็เพียงแค่ว่ารถนางฟ้า3คันนี้ครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับเข้ามาจอดพร้อมๆกันทั้ง3คันเลยนะครับ สภาพนางฟ้ายอดเยี่ยมทั้ง3คันนะครับ ผมรักพี่เสียดายน้องครับไม่รู้จะถ่ายคันไหนก่อนคันไหนหลังนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปรวมนะครับ เดี๋ยวจะแจกแจงเป็นรายคันประมาณคันละ2นาทีครับ นะฮะ รถสมบูรณ์พร้อมใช้ทั้ง3คันครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับ ขับขี่ยอดเยี่ยมเครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่ต้องห่วงอะไรครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ ใช้น้ำมันล้วนๆทุกคันนะฮะไม่เคยติดแก๊สเลยครับ สุดยอดนะครับรถ3คันนี้ รถเข้ามาพร้อมๆกันนะฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาพูดคุยโทรมาคุยมาสอบถามกันได้นะครับ พร้อมขายมีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ โอเคครับผมไปกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะครับ สุดยอดเลยครับคันนี้เป็นพระเอกของยุคเลยนะครับ หล่อเหลามากเลยครับผม เป็น Honda Accord ครับ 2.4 EL ครับผมปี 2005 ครับ หรือ 2548 ครับ พระเอกตัวจริงเลยนะครับรุ่นนี้โฉมนี้สวยงามครับ หรือเขาเรียกชื่อเล่นกันว่า Accord ปลาวาฬนะครับ เครื่องยนต์ 2,400 cc iVTEC ครับผม สวยงามหมดจดเลยนะฮะ สวยเดิมบางทั้งคันครับผม รถบ้านแท้ๆครับ ชมเลยครับสวดทรงองค์เอวครับ สวยงามมากนะฮะ เยี่ยมเลยนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนครับรับประกันสภาพครับ สีสันจัดอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 96% เลยครับ สีเทาไทเทเนียมครับ สวยงามหมดจดทั้งคันเลยครับ ภายในสวย เบาะเดิมๆครับเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าครับ สภาพเยี่ยมยอดมากนะครับ ตัวนี้มี cruise control แล้วนะครับเป็นปี 2005 ครับผมมี cruise control ครับผม เลขไมล์ 170,000 กิโลนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction ครับมี cruise control ครับ สวยงามนะครับเดิมๆครับ เยี่ยมยอดมากครับพร้อมใช้ทันทีครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ ยางสวยครับปี 2018 นะครับผม สภาพยางสวยสดนะครับใช้งานได้เลยนะครับ ว้าวๆครับ โอเคครับ ไปดูคันอื่นกันต่อเลยครับ คันที่2นะครับ สุดยอดนางฟ้าคันนี้ครับ รถยนต์นิสสันเทียน่าครับ ตัวนี้คันนี้เป็นปี 2007 ครับผม หรือ 2550 ครับ ปี 2007 ครับ สวยงามปิ๊งปิ๊งสุดยอดเลยนะฮะ รถบ้านนะครับรถคันนี้มีประวัติคือผม นำมาจากเจ้าของในตอนแรกมือเดียวออกห้างเลยนะครับ เมื่อ 4 เดือนก่อนครับผมนำมาขายให้กับผู้ซื้อครับ ขายไปแล้วนะครับ4 เดือนครับ ท่านใช้งานมาเพียงไม่ถึง 3,000 กิโลเองนะครับ ซื้อไปจอดก็ว่าได้นะครับ เป็นภรรยาของชาวต่างชาติครับ ทีนี้ท่านก็ออกรถใหม่ครับผม นะฮะเป็นโตโยต้ากระบะ4 ประตูรถใหม่ป้ายแดงครับคันนี้เลยจอดเฉยๆครับไม่ได้ใช้งานครับก็เลยนำมาคืนให้เราครับ สภาพสวยงามมากครับเป็นสุภาพสตรีครับทั้งมือที่1และมือที่2ครับมือที่2ใช้มาแค่4 เดือนเองนะฮะ สุดยอดเลยครับรถของผมเองครับคันนี้ฮะ <laughs> สภาพสวยสดงดงามครับ สุดๆเลยนะฮะ เลขไมล์วิ่งมาแค่ 190,000 กิโลเองนะฮะ งดงามครับผมตัวท็อปครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 230JM ครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าเกียร์ออโต้ครับ smart key นะฮะ เป็นกุญแจแบบการ์ดนี้ครับ ภายในลายไม้ครับ ยอดเยี่ยมมากนะฮะ สวยงามสุดๆเลยครับ รถหรูครับ ขับขี่เยี่ยมยอดครับ นุ่มนวลหรูหราครับ น่าใช้งานมากเลยนะครับ ยางนะครับ ปี 2018 ครับผม Bridgestone ครับ สวยครับ พร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ สภาพเยี่ยมยอดเลยครับผม โอเคครับ ไปกันต่อเลยครับ มาพบกับคันสุดท้ายเลยครับ น้องสุดหล่อคันนี้ เป็นน้องชายคนสุดท้องครับ หล่อเหลามากครับ อายุน้อยกว่าเพื่อนเลยนะครับ สวยงามหมดจดจริงๆเลยครับ เป็นเชฟโรเลตครูซนะครับ ปี 2011 ครับผม หรือ 2554 ครับ สวยงามหมดจดทั้งคันเลยครับ คันนี้พิเศษสุดเลยครับ เป็นรถของผู้บริหารบริษัทนะครับ แห่งหนึ่งครับ รถประจำตำแหน่งครับผม มือเดียวออกห้างครับ วิ่งมาแค่ 90,000 กว่ากิโลเองฮะ ยังไม่ถึงแสนโลเลยนะครับ สภาพนี้เรียกได้ว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ สวยงามหมดจดทั้งคันเลยครับ สีสันนี่อยู่ในระดับ 98% เลยครับคันนี้ ใหม่มากครับ เป็นรุ่น 1.6 LS นะครับ แต่สิ่งพิเศษคือภายในครับ อัปเกรดจากศูนย์มาเป็น LTZ นะครับ สีดำปนสีส้มนะฮะ นี่ครับ เบาะหนังดำปนส้มครับผม อัปเกรดมาครับ สวยงามครับ เป็นตัวท็อปครับ เยี่ยมยอดเลยครับ สภาพใสปิ๊งเลยครับ เลขไมล์วิ่งมาแค่ 96,000 กิโลเองนะครับ สุดยอดเลยครับ ไมล์น้อยวิ่งน้อยมือเดียวออกห้างครับ รถของผู้บริหารครับผม งดงามไม่รู้จะติอะไรนะครับ รถสภาพแบบนี้ครับ เยี่ยมจริงๆเลยครับ ชมแบบชัดๆครับ ภายในงดงามจริงเลยครับ น้องๆรถใหม่ป้ายแดงเลยครับ ราคาถูกด้วยนะฮะ เป็นไปได้ไงครับนะฮะรถอายุใหม่ๆแบบนี้สภาพแบบนี้ขายไม่ถึง 200,000 ครับคันนี้ ยางนะครับ เป็นปี 2018 นะครับ งดงามครับมิชลินปี 2018 ครับ สุดยอดเลยครับ ท่านใดสนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับ ทั้ง 3 คัน ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ท่านใดสนใจรีบติดต่อมาเลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม